Cupido cafe and restaurant คาเฟ่และร้านอาหารที่นครปฐม อยู่ไม่ไกลจากพระราชวังสนามจันทร์ เป็นดีไซน์วิกตอเรีย สวยงาม ถ่ายรูปตายอีกแล้ว คือคาเฟ่ที่เป็นลักษณะเนี้ย เจ้าของจะต้องตั้งใจทำมาก คือตัวคาเฟ่เนี่ยเป็นเหมือนบ้าน เพราะว่ามันจะมีเรือนไทย แล้วก็มีบ้านแนวตะวันตก แล้วก็มีตัวคาเฟ่เนี้ยซึ่งเป็นอาคารเนี่ยอยู่ข้างหน้าเลย ตัวคาเฟ่เนี่ยพอเราจอดเข้า เอ่อ เข้าไปเนี่ยทางซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นตัวเรือนที่เป็น เอ่อ เหมือน glass house เป็นตัวส่วนคาเฟ่ที่เป็น indoor มีแอร์ก็จะมีอยู่สองหลัง หลังหนึ่งจะขายพวกเครื่องดื่มกับขนม อีกส่วนหนึ่งเนี่ยจะเป็น อ่า อาหารซึ่งจะมีบ่อปลาคาร์ฟ มีบันไดขึ้นไปถ่ายรูปข้างบนได้ด้วย แล้วก็ตกแต่งสวน แล้วก็มี อ่า ทางเชื่อมของแต่ละอาคาร คือวันนั้นไปเนี่ยได้เจอเจ้าของด้วยแล้วก็ได้คุยนิดหน่อยกับความเป็นมาเป็นไปของคาเฟ่นี้ ท่านน่าจะเป็นเหมือนกับว่าคนที่ชอบอะ แล้วแบบวัยเกษียณอะไรอย่างเงี้ย อยากหาอะไรทำ มีที่ตรงนี้ก็เลยแบ่งส่วนหนึ่งมาทำเป็นคาเฟ่ ซึ่งวันนั้นไปเนี่ยคนเยอะมากเลยนะ เพราะว่า เอ่อ เหมือนแบบเป็นเสาร์อาทิตย์ แล้วก็แบบตัวคาเฟ่เองอะน่าจะอยู่ในกระแส ขนมนะ คือสั่ง toast นะ แล้วก็เป็นขนมอะไรไม่รู้ที่เป็นดอกไม้อะ อร่อยมาก คือเขาไม่ได้แต่งจานแบบ เออ แบบดอกมงดอกไม้อะไรเยอะแยะมากมายนะ แต่คือเขาก็ให้สีดี แล้วตัวขนมเองเนี่ยที่เป็น อ่า ดอกไม้อะ คือมันหลายชั้นมากเลยอะ คือมันจะเย็นๆนะ แล้วก็หั่นเข้าไปอะ มันก็จะมี layer หลายๆอัน เครื่องดื่มที่สั่งมาเนี่ยมันสั่งมาสามอย่าง ก็เครื่องดื่มโอเค เพียงแต่ว่าอยากให้ตกแต่งมากกว่านี้อีกนิดนึง มีดอกไม้ มีอะไรกิมมิคอะไรมั่งอะไรเงี้ย เพราะว่ามันจะได้ match กับความอลังการของร้าน อ่า ตัว ตัวคาเฟ่เองอะ เอ่อ ข้างในที่เป็นสำหรับเครื่องดื่มและขนมเนี่ย มันก็จะมีสองชั้น เดินขึ้น เดิน เดินขึ้นไป เอ่อ ถ่ายรูป มองลงมา มี chandelier มีม่าน มีอะไรแบบว่า เออ แบบเขาทำน่ารักมากเลยอะ แบบรู้เลยว่าเขาทำ ทำด้วยใจ คาเฟ่สมัยเนี้ย เท่าที่สังเกตนะ คือคนที่ทำคาเฟ่อะ คือเขาทำด้วยใจอะ เขา เขา เขาชอบอะ แล้วเขามีแบบคอนเซปต์ มีกิมมิค มี มี personality ของเจ้าของอะออกมาให้ ให้ได้เห็นกันน่ะ อ่ะ ตัว ตัวคาเฟ่เนี้ยมีแบบคือน่าจะ น่าจะแบบคงมีทุนเยอะ เพราะว่าส่วนของอาหารก็เป็นอาหารแนวตะวันตก มีพาสต้า มีพิซซ่า มีอะไรนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็บริเวณน่ะสะอาด เอ่อแบ่งโซนแบบชัดเจน ตัวที่เป็นเรือนไทยอะใต้ถุนเนี่ยสามารถเข้าไปได้ก็คือไปนั่งเป็น outdoor อะไรอย่างเงี้ยตัวเรือนไทยข้างบนเดินขึ้นขึ้นไปถ่ายรูปได้นะแล้วก็แล้วก็สวยมากด้วยอะคือการที่จะมีเรือนไทยขนาดเนี้ย คือก็ต้องมีฐานะระดับหนึ่ง แต่ว่าตัวคุณเจ้าของเนี่ยแบบคุย อ่าอัธยาศัยเป็นกันเองแกมาทักทายทุกโต๊ะเลยนะอะไรเงี้ยเออเนี่ยถ้าไม่ทั่วถึงขอโทษด้วยนะอะไรเงี้ย คือดีใจอะแกบอกโอ้ดีใจคนตอบรับดีคนมามามาเยอะแบบกว่าที่แกคาดไว้อะไรอย่างเงี้ย คือเอ่อตัว บริเวณนั้นน่ะจะคือมันมีผสมผสานน่ะทั้งบ่อปลาทั้งสวนนะโซนเรือนไทยโซนเรือนตะวันตกอะไรอย่างเงี้ยแล้วข้างหน้าเขาก็เป็นคลอง ก็ก็น่ารักมากเลยอะคืออยากไปซ้ำอีกอยากอยากอยากจะไปทานอาหารอยากจะลองอาหารเขาเพราะว่าอยากจะสนับสนับสนุนน่ะคาเฟลักษณะเนี้ยให้เขาอยู่นานๆ